สวัสดีค่ะ รถเก๋งสายประหยัดนะคะจัดทรงลงล้อหล่อพร้อมขับนะคะ วิ่งได้ทั่วไทยไปได้ทุกที่ รถยนต์คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ไฟท้าย 2 ขีดค่ะ รถ Honda City 1.5 S CNG ปี 2012 เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 159,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเดือนละ 3,900 บาทโดยประมาณนะคะ ค่างวด 60 งวดค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เบนซินและ CNG เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบ เลขไมล์ 200,000 ต้นๆ นะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ ฟังก์ชันใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้าได้ทั้งคัน ภายในเป็นเบาะหนังมาในโทนของสีดำค่ะ มีสเกิร์ตรอบคัน เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี รถอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อน โทรไปคุยและนัดดูตัวรถกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ รถมือสองราคาตัดสดก็คุ้ม ราคาผ่อนก็สบาย สนใจทักคุยและนัดดูรถด้วยตนเอง ได้โดยตรงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ